สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่างกิ่งร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้มีApple Watch Series 342 นะคะ ตัวนี้หน้าจอแตกนะคะ เราก็ได้ทำการลอกกระจกนะคะนี่ตัวซีรีส์2หรือว่าซีรีส์3นะคะ จะเป็นกระจกพร้อม touch แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้แยกส่วนกระจกหรือว่า touch screen นะคะ อันนี้ก็ของลูกค้าแตก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีรอยกระจกบาด ตรงมุมนี้จะเห็นได้ชัดเป็นขีดนิดนึงนะคะ ก็ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ นี้เราก็ลองทัชสกรีนนะคะ ก็ใช้งานได้ ปุ่มเม็ดมะยมเลื่อนขึ้นเลื่อนลงใช้ได้นะคะ ปุ่มด้านข้าง ใช้ได้นะคะ ก็ขอฝากร้าน Smile IT Service ด้วยนะคะ ร้านจะ มีอยู่ 5 สาขานะคะ มีสาขา Mega Bangna Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะคะ แล้วก็สาขา The Mall บางกะปินะคะ Terminal Asok Union Mall นะคะ ใครอยากเข้ามาใช้บริการก็สามารถเข้ามาใช้ได้เลยนะคะ นี่ช่างกิ่งก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ